เออเหี้ยแม่ง
เต็มหลังเลย
เหี้ยจริง
โดดเลยเด้อมาแน่
ไปเลย
ไม่เสา
มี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 นำหน้าไปแล้วตัวนึง
มีมากับเราด้วยวะมากันละมาแล้วมาแล้วเดือดอีกแล้วเดือดอีกแล้ว
ไง ไอตัวตีนึงเนี่ยตีนึง
เดี๋ยวผมจะไปยึด position waterfall
ไอ้เชี่ยมันโดดลงกูยังวะ หยงลงเรือให้ได้นะเรือลงคอนเทนเนอร์
เออ
เออเดี๋ยวลง waterfall ให้สักครู่ ไอ้เหี้ยมันลงกับผม
ไหนวะใช่หลังมือตัวนึง
มันลงกับผมไอ้เหี้ยมันลงถึงก่อนผมด้วยไอ้เวนปะไล
ใช่
แต่บอทวะ
เห็นมันปะ พี่หยงไอตัวล่มเมื่อ
มันเป็นบอท
ไม่เห็นไม่เห็น
กี้เนี่ย
เป็นบอท เอ๊ะ
อ๋ออ๋อ แปลว่าให้หมวกเขียวอ่ะ ชี้ มันมีไหนวะเนี่ย
เสียงหลงเลยสัตว์
เออเลยเออเลยมันหมกอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันถอยไปลงไหนวะ มันรอเพื่อนมันมาป่ะ
ขอขอบคุณครับ
เฮ้ยแหลกว่ะแหลกว่ะแหลกว่ะอยู่แถวนี้ปะวะ
หลังรั้วป่ะ
เฮ้ยใจ เอาบอทไอ้สัตว์
นี่นี่อะไรเพื่อนมาเดี๋ยวนี่
บอทบอทบอท บอทบอทบอท เออเลยเออเลย
บอทอะ
บอทบอท
ไปช่วยเต็มที่เลย ทุกคน ไอ้หมวกเขียวตะเกียมันถอยไปลงบ้านนู้นเปล่า
前方に敵がいるよ。
ใช่ใช่มันมาส่องเราอยู่วะ
คนคนหรือบอท
รอเพื่อนมา
พี่ว่าคนหรือบอท
คนคนที่โดดลงมาตะเกีย เห็นเลย
เดี๋ยวเจอกัน
ลมมีสกิน
ผมมี skin กระชัวร์แล้ว โอ้เบื่อไอ้กล่อง เอ เค ว่ะ
เฮ้ยมีแล้วเว้ยใช่ใช่ใช่ยานินใช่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 
ใช้ไปเลย ใช่ไหมบ้านนู้นใช่ไหม
เออ
รอเพื่อนมา
จะเอาเลยป่ะล่ะ
แป๊บนึง
เอาดิ
ยังอ่ะ
เนียนในใจใจเนียนไปอยู่นี่
จะเอายังไงจะเอาเดี๋ยวจะขึ้นขี่รถไปเอา
ในบ้าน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 
ไปเลยนะ
ที่ของค้ำอยู่อ่ะ
หลังไหนมาร์คให้หน่อย
หลังใหญ่หลังใหญ่
มาร์คไป
บ้านริมน้ำอะ
Watch out!
หลังใหญ่
โอเคมา
เอาละ
มานะเดี๋ยวจัดให้ทิมเลยไหมพี่หรือไง
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เนียนเนียนเนียนอยู่บน
ออกมาแล้วมันออกมาแล้วไอชุดม่วง
อยู่ตรงไหนอ่ะ mark หน่อยเดี๋ยวผม
ไปแล้วลงลงไปริมน้ำแล้ว
เนี่ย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 ที่ยิงเนี่ย
ทิมแม่งนะ
เอ็ม โฟร์ยิง
ลงไปริมน้ำแล้ว
มันจะข้ามมั้ย มาฟ้ามาฟ้า
อืมลงรถทีก็เลือดทะลดละไม่เห็นนะที่ไหนอะ
ไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
วิ่งไปริมน้ำซ้ายมือมองซ้ายมองซ้าย
แหลกละอีกแหลกแหลกละ
ไม่เห็นวะ
นี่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 เห็นก็นี่
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
อ้าวไหนวะ
บัก
ฝั่งนู้นเลย
หัวคนไม่เหรอ
ฝั่งนู้น โดนฝั่งนู้นเล่นแล้ว
นั่นปะที่ยิงอยู่ปะ
ดูนู่น
โดนโดนโดนฝั่งนู้นเล่นแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อืมเห็นแล้วทางนู้น
Marked a location.
ใช่
ฟาร์มก่อนไหมอะนะพี่หรือไง
อืมฟาร์มก่อน
ฟาร์มฟาร์มของไม่เต็ม
ของไม่พร้อมเลยเนี่ย
วนออกขวาได้หรอปะ ออกขวาได้หรอปะ
ไปฟาร์มขึ้นเถอะ
เอ็มโฟ เอ็ม โฟ ไม่มีเลยไอ้เหี้ยโอ้
ฟาร์มที่การท่าเรือ
ยิง เอ เค เมื่อกี้สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยใช่ไหม
เออรอติด
โอเค airdrop ตกอ่ะ
ข้างบนเหรอบนเหรอ
ไอ้ตรง หน้า ใช่ข้างข้าง ข้างโลจิก วงไปนะต้องเอารถไป
ไปก่อน มีรถแล้ว
แล้วโอเค
เออแต่พูดถึงเราใช้รถนี่รู้สึกว่าสะดวกสบายขึ้นเยอะเลย อ่ะพี่อ๋องไปผมว่า
แล้วขอเปลี่ยนเปลี่ยนปืนก่อนโอเคได้ปืนละ
เป็นตรงไป
airdrop มีของไหมไม่มีอะไรแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ไป
ยังไม่ได้เก็บนะ
ไม่มีใคร ไม่มีใครเก็บเลย มี เอ ยู จี วะใช้แม่งเลย
ออกออก
เพื่ออะไรวะเนี่ย
ปล่อยคือออก
เฮ้ยฝั่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนแล้ว โอ้โห
เออเลยเออเลย
ไอ้สัตว์
โบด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 
โบดโบดโบด
โอ้โหยิงรถกูด้วยไอ้เวน มันเห็นมึงแล้วแน่
วิ่งกลับได้ไหม
อ่า ยากเดี๋ยวแต่มีสมอง
โบดใช่ไหม
ผมจะสู้มันผมผมเครื่องมันวะ
โบดปะ
ใช่โบดแต่มันอยู่ตรงไหนวะจะอยู่ขอบ
ใช่
นอกยังไง อ่าขอบขอบ
เจอละเจอละเจอละ
ขอบฝั่งขวา
ตีหนึ่งเลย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 
คืออยู่ไหนจริงอยู่ตรงไหนมาให้หน่อย
ฝั่งขวา
ตีหนึ่งเลย ตีหนึ่งเลยจ้า
Watch out!
โอเค
อ่ามึงเห็นขอบโบสถ์ปะ
Marked a location.
เออมุมโบสถ์ตรงเนี้ย มุมโบสถ์มาส้ม
โดนหัวไปดิเหี้ยเอาดิ คมนักเหรอมึงอ่ะ
เหลี่ยมนี้ไม่เห็น
จะออกไงวะเนี่ย
บักไว้รถรถข้างหลังนี้นะ
ใจมาใจมาใจมา
รถผมอ่ะ
ได้ปะล่ะ
ใจมา
ปูสโมกดิ ปูสโมกแล้วหลบ ตรงนี้มันก็ต้องออกเหมือนกันโบสถ์อ่ะโบสถ์ต้องถูก
มีเอ้ยป้าพี่ผมถอยถอยถอยผมถอยแล้วนะ
ถอยถอยถอย
ป้าพี่ขึ้นรถดีกว่า
เอารถมาปูเดินแล้ว
มา
Help!
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงเอาไอ้เหี้ยมึง
เอา
เวอร์จังวะ พี่ระวังพี่ระวัง
มันซ่องหัวไปหลบได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าต้นไม้พี่หลบหลบต้นไม้ก่อน
ใจมาใจมา
เออ
เดี๋ยวจะสมองให้สมองให้
เออเอาพี่ไม่ชุบได้ไหม
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
ระวังพี่ผมลุ้นลุ้นลงนั้นไม่ได้
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ มันจะมาเอาว่า
เหี้ยนี่ไม่ปล่อยเลย
ซ้อมได้
ไม่กล้าเข้านะ
Thank you.
ทำยาให้เต็ม
อืม
ไป
ปูสโมกตรงต้นไม้อันนึงดิ เดี๋ยววิ่งอยู่
โอ้เหี้ย อืม
วิ่งลงมาซะอย่างนั้น พร้อมยัง
ข้างหน้าก็มีนะ
พร้อม
พร้อม
ไป
มาดิ
ไอ้ตรงนี้น่าจะมีนะ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยน่าจะมีนะ
อีเหี้ย กัดไม่ปล่อยเลยสัตว์
เตรียมเตรียมบวกเลย
ไม่น่าจะอยู่ในมุมว่าอะไร
แม่งกัดเป็นหมาเลยเหี้ยแม่ง <laughs> กัดไม่ปล่อย
ไกลเลยนะ
ไง
เอางอขวา เอาผมจะบอกครับเอาได้วะสวยพี่หง
โอ้โหเหี้ยเนาะเออสวย
ไปชุบเลยไปชุบเลยไปชุบเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันน็อก
ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เออชุบเลยดีกว่ามั้ง
นะ
แต่มันน็อกนะมันน็อกอยู่นะ
แจกข้ามาโอ้เพียบเลย
ปั๊มมันได้ไหม
มามาฝั่งนู้นเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวคานมาสโมกค่าสโมกได้
ผมยิงนี่ยิงนี่
โอ้โหเปี้ยเปี้ยเปี้ยลอนนอน โอ้โหโดนนะไปเลยไปเลย
ได้ได้ไปดึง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 
ไป
ไอ้เชี่ยทำไมลำบากลำบนจังวะเนี่ย
โอ๊ยโอ้โหไอ้สัตว์
เอ้า
ไปชุบเลย
กูยาวเลย ยาวเลยแล้วกัน
ยาวเลยยาวเลย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ชีวิต อะไรวะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทำไมมันดูโหดจังวะตาเนี่ยไอ้สัส
นี่ แล้วเลือดกูไม่มีด้วยนะ
มึงอย่าไปพลาดตก
ตามมายัดกูวะ
มึงอย่าไปพลาดตกรถนะ อายเหมือนไอ้จ้าเลยนะ
เบรกเบรกช้าๆก่อนเออ
เล่นไปกูไม่พักเลย
I'm recalling a teammate.
ไอ้สัตว์บินเข้าไปเลยนะ บินบินเข้าเลยแหละ
เหี้ยระวงบีบแล้วด้วย
บินเข้าไปเลย
Thanks.
เออ
พอแผ่นพอแผ่น
ลงไหนวะเนี่ย
ลงพอแผ่น
พอแพ้เลยใช่ไหม โอเค
แต่ขอบได้อยู่
ชีวิตมันเศร้าจังวะตาเนี่ย ไปโดนส้นตีนใน power plant อีกกู
นะ
มาบวกก็บวกจะไปกลัวมั้ย
ตัวทรงแล้ว
เล่นกูไม่
เรามาเป็นนักล่าเว้ย
ไม่พักเลย
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดโอ้โห น้ำมันหมดด้วย
เฮียไม่เฮียจริงตาเนี่ย
ตาอะไรสัตว์ได้ได้อยู่ได้อยู่วงใกล้วงใกล้วงใกล้บ้านสามแยกนั่นได้
โอ้โหกระตุกชิบหายเลย
อย่า คน ตะกี้ตีเต็มใช่ไหม
โอ้โห
อืม
เต็มเปี้ย โอ้ยแหลกว่ะ
เจ็บเพี้ย
แหลกมากว่ะ
ไม่มีเลยผมว่าบ้านสามแยกมีว่ะ
เออมีแน่เลยวะ
เราต้องรถขึ้นไปที่ข้างบนเนี่ย เนี่ยวงอย่างแรงแต่รถมัน มันหมด ระวังขวาได้ เนี่ยมุมเนี่ยระวังมุมเนี่ยมาร์คส้มเนี่ย
เข้าบ้านเข้าไป
เทคนี้ยัง
ไม่ไง
นั่นไงบนหลังคาพี่หง
มันยิงกันเองเว้ย สวย
ล็อกตัวนึงใช่วิ่งลงซ้ายแล้วมายิงกดให้เดี๋ยวพี่
แจมปะล่ะ
มี
ยิงกดให้วิ่งลงไป
มีบนเขามานะมีบนเขามานะ
เออ
บนเขานี้นะ
Watch out!
หลังลงหลังนะ
เอา
อ๋อ
ระวังระวัง
หลังมาไม่ลงหลังมาลงเลยลงเลยลงเลยลงไปลงไป
มาละมา
ลงไปลงไป อีนี่
มา
ไม่โดนหลังคายิงหรอกบอกให้ไปให้ไป
ไอ้เหี้ยแม่งรอบตัวเลยเนี่ย
เนี่ยพี่หงหลบทันอยู่บนหลังคามันดึงอะไรเงี้ยลองขวามือยิง
อืม
เข้าบ้านไปเลยไปเล่นไปเล่นรั้วซ้ายก็ได้ รั้วซ้ายมือไม่ใช่รั้วนี้ อย่าออกนะอย่าออกประตูนะ หลังคามันยิงได้ พี่หงเห็นรั้วหลังบ้านปะ
อ่ะนี่เหรอ
ตรงเนี้ย มาร์คส้มเนี่ย
ใช่ไหม
ซ้ายมือพี่เนี่ยเออเนี่ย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 ใช่
เออ
ไปเล่นหลังรั้วเนี่ยแล้วก็ยิงบนเขาได้
อุ๊ยโอ้ย อืม
เหี้ยไม่ใช่ละ
มันมีคนมีคนอย่าเพิ่งออกไม่ได้ออกไม่ได้เดี๋ยวอยู่ในบ้านก่อนอยู่ในบ้านก่อนใจเย็น
ไม่ได้ เห็นไหมในบ้านในบ้านมัน อ๋อ
ไม่ต้องพักกันละไอ้เหี้ย
อยู่ช่องบันไดดูได้นะ เอออยู่ตรงช่องบันได
สอนสองเลยใครมายิงพี่
ตรงนั้นแล้ว ไม่ไม่แล้วก็อยู่ไอ้ มองมุมเขาอะตัวหนึ่งมาแล้ว นี่มาส่ง
ใกล้ละ
เห็นเน็ตเห็นเน็ตปะเน็ตขวามือเป็นไปเลย ขวามือไม่ใช่ ระวังโดนยิงเดี๋ยวอย่านอน มันเน็ตเข้าหน้าต่างนะ
เออ
ฟ้ามี เนี่ยเนี่ยดาดฟ้านี่มี
เป็นยากใช่ป่ะ
อืม เนี่ยวงอยู่เนี่ยเก็บเน็ตขวาเห็นปะ
หลบ
วงเราวะเนี่ย
บนบนเคาน์เตอร์อะ เคาน์เตอร์ขวามือ
จะรอแบบชิวๆแล้ว
นี่แหละเอาไว้ใช้ ปาขึ้นช่องอะไรนะช่องบันไดบันไดอ่ะ เห็นช่องบันไดไหมเห็นไหมเห็นไหมบนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแล้ว
เดี๋ยวน็อกนะพี่ ถอยถอยครับ
ไม่งั้นก็ยิงประตูก็ได้ใช่
วิ่งทั่วบ้านเลย
อยู่ช่องบันไดอะยิง
เขาเรียกว่าโลก
เออนั่นแหละแล้วก็ออกไปพีกดู ออกไปมุมดูอ่ะ เออนั่น
กดหาทั้งนั้น
ตรงนี้ไม่มีใช่ปะหน้าเนี่ย
ข้างหลัง
อ๋อ
บ้านเห็ดมีเปล่าวะ
ไม่มีแล้วมั้ง ตรงนี้ยังมีเปล่าวะไม่มีแล้วมั้ง
ไม่ยิง โดนยิงไปเลยแก นะแปะแปะอย่างนี้ได้อยู่
อยู่นิ่งๆก่อนเห็นละบ้านฟ้าตัวนึงเลยเนี่ย
มีหลังบ้านมั้ย
ฮะ อ๋อเห็นละเห็นละให้มันยิงกันก่อนพี่
นั่นนั่นนั่นเออนั่นนั่นนั่น
ไม่รีบ เห็นละเห็นละเห็นละ ไอตัวชมพูอะ
ไม่ถ้ามีเน็ตโยนลงไปดาดฟ้าได้เลย
อ่ะ มันอยู่ดาดฟ้าอะเออใช่วะ
พี่หงหลังบ้าน ใช่มันอยู่ดาดฟ้าพี่หงหลังบ้านเคลียร์ไปเล่นนอกรั้วก็ได้พี่
ไม่มีอะ ไม่มีไม่มีเหตุ
รอยิงหินก้อนซ้ายเห็นปะ
เฮ้ยเรากลางวง ซิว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 รอแบบซิวซิวอยู่ชั้นหนึ่งกับชั้นชั้นบนกับชั้นสอง นี่นี่นี่เอ๊ะนั่นนั่นอ่ะบัดจะจะ
พี่หงเห็นเสื้อชมพูป่ะ
ฮะ
ซ้ายมือ หินก้อนใหญ่หลังบ้านเลย เสื้อชมพูอยู่นั่น
อ่าอ่า
เฮ้ยกูในวงเว้ยมึงต้องมาหากู
กดดิยิงยิงกดเลย แจ้งนอกวง
เฮ้ย
โดดแล้ว หลังรั้ว อ๋อพี่หงเมียนั้นบังนี่หว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละพี่หินก้อนนั้นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ตัวครบยังสี่ห้าหกเอ้าหายไปไหนตัวหนึ่งวะ
อย่าออกนะอย่า เศษเศษเศษ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดโอเคครบแล้ว
นั่นไงล่วงแล้ว มึงยิงไปไปโคไปจ่าย
เอ้ย
เห็นหมดอะแต่ไม่อยากยิง
วิ่งละ
เอาเลยบวกกันดิบวกกันเลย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 
มันโดดแล้ว มองไปนะมึง
หมดกันเลย
ตีเดียวกัน
จะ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 บวกกันเลยมีตัวคุณภาพพี่
ยิงที่ขวาจ่ายยิงที่ขวายิงที่ขวา สวยเนาะขวามือตัวเดียวพี่หง เข้าบ้านแล้ว
เข้าแล้ววะ
เข้าประตูแล้ว ใช่รอเลยสองสอง เจ็บมันเจ็บ มันอยู่หน้าบ้าน นอกรั้วพี่หง
พี่ของเพียเพียนอกเลย
ไม่มันหมายถึงว่ามันอยู่นอกรั้วตัวนึง
ผมรอดักมันอยู่ ก็อยู่ได้นี่หว่าอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นละ
เอาสโคปออกไปเลย
ชุบขึ้นมาแล้วนี่หว่า
มันวิ่งมาสองตัวไง
ขึ้นมาแล้วนี่ เนี่ยเนี่ยหน้าผมเนี่ยเนี่ยหน้ารั้วเนี่ย เห็นไหมสองตัวเนี่ยพี่ดูจอผมดิ เนี่ยสองตัวมันชุบมาแล้ว
มันอยู่ฝั่งโน้นอ่า มันต้องปีนพี่เอาดิเอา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 
หัว
เออ
ลากซะเลย
Awesome.
นี่
บอกบอกดิเสาเทียงรู้จักเปล่า
ยอดอะ
We are number one.
ไม่ถ้าคนเยอะแม่งสดไม่ได้วะแม่งต้องต้องเหลี่ยมนี่ <laughs> ออกไปไม่ตายเยอะ
เน็ตจับปลาเน็ตไอ้สัส
อะไรนะพี่ว่าไงนะ
กูต้องเห็นจับปลาเน็ตพี่หง
<laughs> ปลา ปลาทิ้งเอาง่ายๆไอ้เหี้ย
เหี้ย
สวยงามครับ